จากกรณีที่มีคนไปพบเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่รวมเป็นสามคนบริเวณเส้นทางป่าหนองจันตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งกำลังนำก้อนหินข้ามถนนมาซ่อมแซมหลุมที่เป็นหลุมเป็นบ่อสัญจรผ่านไปผ่านมาไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ หลายคนก็ชื่นชมแล้วครับว่าเอ๊ะคนพิการแต่มีจิตสาธารณะ
หินก้อนใหญ่ยกไว้ให้ไปไปหินก้อนน้อยไปก่อน
ทราบข่าวว่าอยู่ที่บ้านอ้อมแก้วตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ไปดูกันครับว่าการเป็นอยู่ที่บ้านของน้องทั้งสามคนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวจริงแล้วครับพี่น้อง อืมเอาตามสบายมาแต่เก็บขยะบ่อ๋อ โอ้
มีหยังเก็บสะสมไว้ ตาไข่หกบ่ได้บ่นอนบ่มีหยัง
<laughs> โอ้ยยางยางจังสีเป็นจังสีเลยเนาะ
เป็นสีแหล้วตลอด
อืม มองนี้มองนอน มองนอน
ครับ
โอ้มีพัดลมอีก พัดลมใส่ได้บ่เนี่ย
ใช้ได้อยู่
ใส่ได้อยู่ ไอ้บ่ติดบ่นี่บ่ทันเสียบปลั๊ก
ไป
อ๋อบ่เป็นหยังอืมให้โทรศัพท์
เอ๊ะ
อ้าวของโทรศัพท์เครื่องไหนนี่
แค่นี้ก็เก็บไปทะทะเลไกลๆ
<laughs> เรียกไกลๆอันนี้
อ่า
อันนี้รุ่นหยังนี่
นี่ มัน
โอ้มันใช้ได้อยู่ตินี่
บ่
บ่
มันเสียแล้ว
มันเสียแล้ว โอ้ย นอนหนีแม่นบ่นี่
ครับ
อืม
นี่แหละ
เอาคือยังบ่นอนในบ้านไง
บ่
บ่
ฮ้อนอืมมันฮ้อนนะ
มันฮ้อน
ครับ
มันฮ้อนมันนอนหนีแม่นบ่นี่
ครับ
อืมไอ้ข้างในเด้คือยังบ่ได้นอน
เก็บเก็บของไว้
เก็บของไว้
ครับ
เก็บหยังไว้อยู่ในข้างใน
บอกอันนั้นบอกหมอบอกหยังบอกครูบอก
อืม
อืม
อืม อืมให้ให้ไปเบิ่งพาไปเบิ่งเบิ่ง ไหน เอาเก็บเก็บไว้ให้หยังบ่ทำความสะอาดอุ้ยรกจังเลย ผู้บ่าวคือยังที่นอนรกแท้
เออ
ฮะ
บ่บ่ได้นอน บ่ได้นอน
เออบ่ได้นอนแล้วแม่นบ่
ครับ
อ๋อเลยเก็บเก็บของไว้
ครับ
อ๋อแต่ก่อนนอนนี่แม่นบ่
ครับ
อ้ายหกคัก ทำความสะอาด คือจะเอาบ่ขายบ่เอาไปขายนี่ ฮะ
เดี๋ยว ไม่ได้อันนี้ก่อน เดี๋ยวพี่เก็บออก
อ๋อมื้อใด ว่างๆสิเก็บออก
ครับ
อือเดี๋ยวถ้าพี่นี่หาคนมาเก็บซอยทำความสะอาดนี่โอเคได้บ่
ได้
บ่เออทำความสะอาดเนาะ โอ้ยเนาะอยากนอนนี่เนาะ
ครับ
อืม อ่ะโอเคมา เราเด้อนี่ให้หนุ่มหน่อยอ่ะ ไอ้ยายน้ำเด้อนี่ สามอยู่สามคนนั่นบ่อยู่สามคน เอานี่มาให้ คือหยังก็ก๋วยเตี๋ยว ให้ยายน้ำ <laughs> ขอบคุณนะยายเดี๋ยวสิมาใหม่ทั้งแรงได้อยาย ครับผม อ่ะกินเด้อบัดนี้ อืม เมื่อไปถึงเนี่ยก็ได้สอบถามแล้วล่ะ ผมได้สอบถามทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งลูกบ้านยายที่อยู่ในละแวกหมู่บ้าน เพราะว่าน้องจักรินหรือว่าน้องเบียร์เนี่ยเป็นคนที่ขยันมาก หาเช้ากินค่ำไม่ได้ยากจนฐานะไม่ได้ยากจนอะไรมากมายนัก แต่ก็หากินพออยู่พอกิน แต่สภาพบ้านของน้องเบียร์ผมใช้ว่าน้องเบียร์อีกคนหนึ่งนะที่พิการแขนขามาตั้งแต่กำเนิดเลย ดูแล้วอยากจะช่วยเหลือน้องเขาตรงที่พักพิงอาศัยเนี่ยแหละอยากจะปรับปรุงภูมิทัศน์เปลี่ยนแปลงให้มันสภาพมันดีขึ้น เพราะรู้สึกว่ารกรุงรังให้สภาพบ้านที่มันดูทรุดโทรมมันดียิ่งขึ้นคอยติดตามชมต่อไปนะครับ